ฉลองครบรอบเว็บเติมเกมผมชื่อเจมส์ซ่า สามารถคุยปรึกษาแล้วก็เติมเกมก็ได้ผมหัวเติมจริงแน่นอนถ้าสนใจลิงก์อยู่ในใต้คลิปนะครับ โอเคครับที่นั่นผมเดี๋ยวผม Zero Zone Ranger วันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วผม วันนี้ผมมารีวิวโฮนี่ซีดีเดอร์ ถ้าใครจะพร้อมแล้วก็ มาลุยกันเลย โฮนี่ซีลินเดอร์เป็นสายว่องไวธาตุน้ำนะครับ ค่าเลือดกับค่าโจมตีตัวเกมยังไม่ได้บอกครับผม ผม search ใน Google ในเอ่อ Ranger Book ผมไม่มีแล้วผมเพิ่ม status เนี่ย ก็เป็นตัวแจกฟรีครับผม แล้วก็ค่าที่ตอนนั้นเรื่อง skill แล้วก็ status ของผม อ่า skill แรก skill การเชียร์แบบกลุ่มเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยและเพิ่มอัตราใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิบวิ ตัวนี้ก็เหมาะการลงใน stage event นะครับผมด้วย stage วิ่ง skill ที่สองกระโดดเชียร์ยกเลิกทักษะอมตะสร้างค่าเสียหาย สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูที่ลงในพื้นที่ ลดพลังโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาสิบวิ ให้ hyper จะแรงขึ้นเป็นประมาณ จาก สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สามพันเปอร์เซ็นต์ และจากเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสิบวิกลายเป็นเจ็ดวิ skill hyper สร้างร่างโคลน อุปกรณ์ห้าดาวโจมตีครั้งสุดท้าย เลือดน้ำแข็งกับหิมะการต้านทานแล้วก็ฟื้นฟูแร่ธาตุ ส่วนอุปกรณ์ทำ hyper ก็ตามนี้ เน็ตช้าเออมันจะช้านิดนึงก็โทษผมเพราะว่า เซิร์ฟมันรัวนะผมเพราะว่าเพิ่งเข้าแล้วก็เพิ่งเปิด ส่วนอุปกรณ์ทำเก้าดาว ที่ว่าทำโคตรง่ายมากแล้วก็ตังก็ โอ้โห อยากจะชูนิ้วจริงเลย ส่วนการใช้แรกก็เข้าในเกมผม <laughs> เรื่อง status ต่างๆเนี่ยตัวเกมยังไม่บอกเลยแม้แต่นิดเดียว มาเอาตัวแทงมานำระยะผม มานี้แล้วสินะ โอ้โห ไปก่อนเลยมึง เฮ้ย <laughs> ไม่แปลผมไม่เป็นตัวแจกฟรีครับผม มันก็เลยแบบเออเอออาหน่อย เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับตัวแท่งกับแป๊บนึง ตัวนี้ผมไม่ค่อยปั้นเท่าไหร่ มาเปลี่ยนทีมแล้ว เป็นฟางไฟผม ปั้นอัดสัตว์มาก มา นี่ครับผม skill buff ความเร็วแล้วก็ เพิ่มอัตราใช้ทักษะ อ่า buff อยู่ครับผม นี่ แล้วก็ตาย ก็คือ เอ่อ สร้างความเสียหาย สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลดพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้ผมเน้นอึดเป็นหลักผม damage เลยไม่ดูหวาเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีแค่ skill หนึ่งแหละสำหรับมุมมองผมนะ โอ้โห ถ้าเป็นตัวนี้ก็แนะนำทำเป็น พี ร้อยผม มันมีประโยชน์มากที่จุดนี้แหละ โอเคครับ งั้นก็มา สู้กับ คนที่มีดวงดีได้ ปาล็อก เอมิเลีย แล้วก็เลม ใช่ผมเรากันถึงดาร์กลอย มา ตัวแท้งนันมายากกันเลยครับผม มา แล้วก็ได้มีรู้ด้วยครับผม โป๊ะ ไม่แปลกหรอกทำไมถึงมันแล้วผมเพราะว่า <laughs> เร็วเลเวลถ่างกันไป เอ้า ตายตอนไหนวะเนี่ย เอาเพื่อนช่วย โอ้โห มันเป็นขโยงเลย อุ๊ยช็อต แม่ง โทรศัพท์ผมมันช็อตผมถ้าเกิด มันจะช็อตนะ ในตัวกล้องมันช็อตนะ ทำใจด้วยแล้วกันนะ ของผมเนี่ย อืม เอา โดน passive ของเอมิเลียเออโดน skill hyper ของเอมิเลียได้ผมเพราะว่ามันบล็อกสายว่องไว ชาตินี้มันจะตายไหมเนี่ย ผมว่าเอผมว่าเอเดนทุนจกป้อมเขาก่อนน่ะ อ้าวทุยเย่แล้ว เออดีดี อืมว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำพีร้อยก็ได้ผมมุมมองคุณนะ แต่ว่าผมเอาไว้สำหรับทำ stage วิเศษ เอ้ย stage event นะผม เรื่อง วี พี ต้องถึงผม ไม่มีจุดเด่นแน่นอน เพราะว่า สุดท้ายก็ตายหายดีแหละ เออผมไม่ได้ทำอะไรเลย แต่มานั่นแหละ การรีวิวการเข้า วี พี ผม ผมขอไม่ต้องเลยดีกว่า อ่า เปลืองเหมือนไม่ต่างกับการโยนแต้มเลยนะ โอเค งั้นก็ เรื่องคะแนนความเก่งของผม ผมให้แค่ เอ่อ สี่เต็มสิบพอผม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวสาย support แล้วก็ตัวป่วนในเวลาเดียวกัน มั้งนะ มุมมองผมนะ ไม่ใช่มุมมองของคุณ แล้วก็ทำอุปกรณ์ทำเก้าดาวแบบง่ายมาก ง่ายเหมือนบวกกอกกล้วยเข้าปาก แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถใช้ในการ stage พิเศษได้ผม ส่วนเกียร์ ถ้าเกิดการเน้น damage ก็เอาเป็นธนู โล่ แล้วก็กระเป๋าผม ถ้าเกิดอยากเน้นอึด ก็คือเอาค้อน รองเท้า แล้วก็กระเป๋าผม หรือจะเอา หรือจะเอากระเป๋าโล่ แล้วก็ค้อนก็ได้ผม พอดีผมไม่มีค้อน เอ้ย ผมไม่มีโล่ ผมก็เลยเอาชุดเกราะในแทนผม มันมี เอ่อ เพิ่มพลัง เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ครับผม โอเคครับผม ก็ขอจบแล้วผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย